เฮลนะครับมันก็มาอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ผมเกิดในไบโอมทะเลทราย เกือบ ฮะ ไบโอมอะไรเนี่ย เริ่มมาต้องไปตัดไม้ก่อน
ประมาณนี้แหละ
ชุด
เปิดน้ำไว้
ย่อดูก่อน อ๋อมีอูฐ เอ้ย เชี่ย เกือบเสร็จแล้ว ผมก็บางครั้งก็ไม่ได้พูดกับทุกคน นะครับ แต่สองอันก็พอ ต้องได้ตัดอีกต้นนึง ภารกิจในโอ้ย ภารกิจผมในตอนนี้ก็คือ หาพีระมิด หาพี ผมหาพีระมิดเสร็จ ผมก็จะ ไปหาอาหารแล้วก็ หาเพชร ภารกิจตอนนี้ก็คือหาเพชร ไม่นะ ไม่เปลี่ยนภารกิจ ผมจะไม่ได้ค่อยเล่นบ่อยมาก ขนาดนั้น ผมจะพยายามทำให้บ่อยที่สุด วันหนึ่งผมจะอัดคลิปเยอะหน่อย โอ้จะตามมาทำไมมันคนละไบโอมแต่ก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ ตัวนี้ ไม้หมด ไม้หมดไว้นะคะ เดี๋ยวผมตกก็ตายผมหาอาหารก่อนดีกว่า ดาบ ที่ ตัวนี้ อุ้ยเปิดครับสองอัน ไม่เป็นไร เตาเผา ฮะ ต้นไม้ตัวนี้มันดูแปลกกว่าเพื่อนนะ โอ้โหมีแตงโม ของดีของดีต้องรีบไป อาหารพร้อม อ๋อ ขุดทีหนึ่งเอ้ย ได้คนละ6ชิ้นจริงเหรอ เฮ้ย เจ้าก็6นะ เฮ้ย กินเพิ่มเลือดกัน โอเคเพิ่มเลือด ไปได้เลยเยอะๆๆๆๆเออ จะไปได้จริงๆบอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชึบ เออ หลอดอาหารหมดไว้นะคะ ผมจะ อ้ามทะเลทรายก็ไม่รู้นะครับ คลิปก่อนที่ผมลง ใกล้ๆกัน คลิปหลายวันนะครับ ไม่เป็นหลายเดือนละ ผมจะ ลงแค่เกม Roblox กับ ลง Minecraft แค่นี้แหละครับ พีระมิดพีระมิดพีระมิด ผมลืมบอกผมเล่นโหมด hardcore ไหมคำตอบก็คือไม่ เพราะว่าผมเล่นโหมด hardcore ไม่เป็น ประมาณนั้นแหละครับ ผมจะถูกแบนได้นะ ห้ามเกิน10 นาทีนะ เดี๋ยวรอคลิปหน้านะ โอเคไหมครับ รอคลิปหน้า นะครับมันใกล้10 นาทีนะ เฮ้ย อูฐ วิ่งเร็วจังนะ ชะ อูฐได้แค่เวล ทางนี้ผมไปยัง น่าจะยังนะ ชึบชึบชึบ มันได้ข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามก็ข้าม คลิปสั้นผมไม่ได้ตั้งใจ นะครับ คลิปสั้นนะ ฮะ ทะเล ตรงนี้ผมจะไม่ไปมันไม่มีอะไร กระบองเพชร ใกล้ๆ10 นาทีนะผมนะ จะตัดเป็นทีละตอนว่า เดี๋ยวผมถูกแบนเอา เพราะว่าผมต้อง ห้ามเกิน10 นาที รอคลิปหน้านะคะ แค่แป๊บเดียวผมก็ลงต่อแล้ว ชึบชึบ เฮ้ยค่ำละ ไม่มืดต่างหาก บายบายครับ